พูดดิ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะตะรุเตานะคะ แล้วก็ขับเรือมาแวะเกาะก่อน เดี๋ยวเขาให้ยี่สิบนาที เดี๋ยวเขาจะเรียกกลับเรือค่ะ ตอนนี้ก็มาถ่ายรูปกันค่ะ
นี่อะไร
นั้นศาลเจ้าพ่อตะรุเตาค่ะนี่
เอาไปกราบ
เดี๋ยวไปดูกันเลย
กราบเลยครับ เดินไปเลย จะไปไหนต่อนะ
เดี๋ยวเราจะไปตรงทะเลต่อเลยตรงนี้ เมื่อกี้เราว่ายเสร็จแล้ว
พูดเลย
เดี๋ยวเวลาสองนาทีนะคะเราจะไปตรงทะเลกันก่อน
ไปไปที่ป้ายกันค่ะ จุดเช็คอินนะคะ บอกด้วย
จุดเช็คอินนะคะ นี่เดี๋ยวเราดู
อันนี้อะไรครับ
นี่จะเป็นป้ายค่ะ
จุดเช็คอินนะ
เป็นจุดเช็คอินนะคะนี่ นี่นะคะเราอยู่ที่ อนุสาวรีย์ นะคะ เราจะมาว่ากันก่อนนะคะ
คือคุณฟองเดินทางปลอดภัยนะคะ
เออ จะไปไหนลูก
นี่เดี๋ยวเราจะไปเกาะไข่ต่อนะคะ
ใช่ค่ะ อีกครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงค่ะ
ครึ่งชั่วโมงค่ะ
ไม่เห็นหนูเลยอ่ะ
เราจะไปเรือนี่ใช่ไหม
เอจะขึ้นเรือกันก่อนนะคะ
เอาพ่อถือให้ไปเดี๋ยวลงเรือพ่อถือไม่ไม่เดี๋ยวต้องดงก่อน
ไม่หนูถือเอง
จับมือพี่เขา
อ่าจับมือพี่
หัวขวนเจ้า
อ่า ครับ อ่าก้าวลงเลยก้าวลงเลยอ้วน
ลำดับต่อไปนะครับ สี่ทับสามสิบเก้าเตรียมตัวด้วย
โอเคเข้ามาเลยอ้วน ครับ อ่าวุ่นวายต่อใช่ไหมลูก
ใช่วุ่นวายต่อจ้ะ
วุ่นวายต่อ
ไปต่อ
อืมสาม
นี่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติ ตะรุเตานะคะ เดี๋ยวเราจะไป ชมทะเลกันนะคะ ไปถ่ายรูปกันนะคะ
หันหลังไปแต่แว่นแล้วหันหลังหันต้อง ต้อง ต้องอยู่นี่
เมื่อกี้นะคะวุ่นวายสุดๆเลยเมื่อกี้ โอ้ยตอนนี้ก็ยังใส่กันไม่เสร็จนะ
วุ่นวายวะ วุ่นวายวะ
เนี่ยตอนนี้ยังวุ่นวายอยู่ยังมีคนใส่ไม่เสร็จเนาะ
โอเค
ดูคนต่อไปกับคนต่อไป นี่พ่อ
เมื่อวานนะ โอเคเอา
หนึ่งสองสามตรงนี้คือเกาะไข่นะคะ ตรงนี้คือ จุดที่คนจะต้องมาถ่ายรูปนะคะ
แล้วน้องไปถ่ายมาหรือยังคะ
โอเคเอาเลยไป เร็ว เดินไปที่เกาะนู้นก่อนเร็วอ้วน
ยัง
เกาะอะไรนะลงเลยไม่เป็นไรลงมา เออ
อืม ลุงบอกว่ายังไม่ให้เหลือนะ เหรอมามา
ไปเดินไปเลยเดินไปเลยเดินไปเลย เดินไปเลย
อยากเต็มเต็ม
เออ
เต็มเลย
เออเอาเข้าไปเร็ว ไปเลยไปเลย